ที่กาฬสินธุ์เองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีพายุฝน
ค่ะ อืม
ที่พัดถล่มในพื้นที่นะครับรูปปั้นพญานาคก็ยังเอาไม่อยู่นะครับถึงขั้นว่าหักครึ่งทีเดียวแต่งานนี้ก็ยังดีที่ว่าเจ้าของตำหนักที่เขาเป็นเจ้าของรูปปั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอาเพศอะไรแต่อย่างใดเป็นเรื่องภัยธรรมชาติล้วนๆครับ นาทีที่พายุฝนนะครับพัดเอารูปปั้นพญานาคราชขนาดใหญ่เลยนะครับภายในสำนักของอาจารย์บอลซึ่งเขาเปิดเป็นวังปู่อนันตนาคราชนี่อยู่ที่ตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับต้านแรงลมไม่ไหวเพราะว่า
ค่ะ
คือมีหลายเสียนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คงจะแบบเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นต้านแรงลมนะครับก็จริงๆมีสิ่งปลูกสร้างแบบนี้เยอะนะในบ้านเรานะครับหลาย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดหรือตามวัดตามสำนักสงฆ์ตามอะไรต่างๆที่แบบเน้นสร้างให้มันแบบเป็นแลนด์มาร์กอะเนาะ
ค่ะ
อลังการเน้นอลังการ
เน้นความใหญ่โตอลังการใช่ไหมครับนะแล้วก็บางทีเป็นรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรต่างๆนานาเป็นเทพนะทั้งเทพไทยเทพฮินดูอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพญานาคอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกว่าโดนเรื่องของลมนะทำให้เกิดความเสียหายเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองวานนี้ครับอาจารย์เจ้าของสำนักเนี่ยบอกว่าแม้ว่าก่อนเกิดเหตุ1วันแกฝันด้วยนะ
ค่ะ
ฝันเป็นลางว่าเห็นตึกสูง60ชั้น60ชั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ขนาดตึกสตง.นี่ยัง20กว่าชั้นนะ
อืม
แกเห็นตึก60ชั้นเนี่ยพังถล่มแล้ววันรุ่งขึ้นก็รูปปั้นขององค์ปู่พญานาคเนี่ยถูกพายุพัดพังเสียหาย แต่โดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าเกิดจากการที่การสร้างฐานรูปปั้นเนี่ยมันอาจจะรับเรื่องของแรงลมอะไรต่างๆไม่ไหว
ค่ะ
แล้วตำหนักแห่งนี้ก็ไม่ได้เปิดให้คนมา สักการะมาไหว้กันเนี่ยนานแล้วนะครับ
สิ่งที่เกิดก็ด้วยหนึ่งงานไม่ได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าฐานรองรับองค์ปู่มีแค่ เหล็กนะครับ เหล็กกล่องนะครับ เพียงไม่กี่ต้นนะครับ ก็เลยทำให้พายุ ฤดูร้อนมาก็ ซัดองค์ปู่อย่างที่ในคลิปแล้วก็ในภาพที่เราเห็นนะครับ
เนี่ยค่ะก่อนที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาจะคิดไปอื่นไกลบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างเจ้าสำนักหรือว่าอาจารย์ที่เขาเคารพนับถือออกมาบอกแบบนี้เองเนี่ยมันก็มีผลต่อเรื่องของความเชื่อแล้วก็
ครับ ใช่
ค่ะ
คือเรื่องของ ความเป็นวิทยาศาสตร์นึกออกไหมคะเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยบางทีถ้าใช้ความเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายได้อย่างเนี้ยถ้าบอกว่ารูปปั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเหตุให้ที่อื่นๆตรวจสอบกัน
ใช่
ค่ะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอาเพศอะไรใดๆนะเรื่องฟ้าฝนเนี่ยแหละ
นะคะ ค่ะ
ก็เรียกสติเนาะ
ค่ะ
นะซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะส่วนที่แม่สายเชียงรายเมื่อวานนี้ก็ตกอกตกใจไปตามๆกันหลายคนเห็นภาพแล้วแบบเรียกว่าหลอนเลยอ่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
เราเปรียบเทียบ Windows 2ฝั่งให้ดูนะครับ
ค่ะ
ว่าน้ำท่วมใหญ่ปี 67 จำได้อยู่เลยว่าช่อง 7HD ของเราเนี่ย
ค่ะ
ลงพื้นที่ค่ะ
ใช่ไหม
ยังไปเยียวยากันอยู่เลยไปให้
ค่ะ
โอ้
กำลังใจพี่น้องกันอยู่เลย
เพิ่งไปกันมาเองนะครับเมื่อวานนี้เอาอีกแล้วที่ตลาดสายลมจอย
ค่ะ
แหล่งการค้าขายนะบริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่แม่สายนะครับน้ำเรียกว่าหลากเข้ามาท่วมชุมชนอีกแล้วเป็นครั้งแรกของปี เขาบอกว่าเริ่มเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ช่วง 11 โมง
อืม
ทั้งบริเวณชุมชนหัวฝายชุมชนสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนซึ่งระดับน้ำเนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วและเอาอีกแล้วคุณผู้ประกอบการชาวบ้านเจ้าของร้านค้าเก็บข้าวเก็บของไม่ทันเพราะว่าไม่นึกว่าน้ำเนี่ยมันจะมาเร็วขนาดนี้ตลาดสายลมจอยเขาขายหลายอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างรองเท้าเสื้อผ้าชุดกีฬาของกินขนม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียหายกันไปนะครับ
ถ้าเปรียบเปรยอ่ะคือคราบน้ำตายังไม่ทันจางเลยอ่ะ
ใช
นึกออกไหม่คะยังซับกันไม่แห้งเลยอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
บ้านบางหลังก็เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
เออ
แล้วหลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วจากคราวที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเรื่องของการแบบสร้างอะไรมาป้องกันเลยเหรอใช่ไหม
เพราะบทเรียนเรามีแล้วอะนะค่ะ
ทีเนี้ยคือพอช่วงค่ำระดับน้ำเริ่มลดลงเข้าสู่สภาวะปกตินะครับพ่อค้าในตลาดสายลมจอยก็บอกว่าพอเห็นน้ำท่วมเนี่ยคือมาตั้งแต่เดือนเมษาอย่างเงี้ยหวั่นใจ
ค่ะ
อดกังวลใจไม่ได้ครับแต่ว่าก็ต้องทำใจเพราะว่าที่ตั้งของตลาดเนี่ยอยู่ใกล้กับแม่น้ำเลยแต่เท่าที่ได้ฟังจากทหารที่ก่อนหน้านี้ก็มีการทำกำแพงป้องกันน้ำท่วมคือไม่ใช่ว่าไม่ป้องกันนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่เสร็จ จะเสร็จภายใน2 เดือนก็กะว่าหน้าฝนปีนี้ก็เผื่อได้มีอุปกรณ์มีอะไรมาป้องกันเพิ่มเติมบ้าง ก็หวังว่าจะช่วยป้องกันน้ำได้
ค่ะ
แต่ที่แน่ก็คือเมื่อวานทะลักไปแล้วนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนยังวางใจไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้ยังอยู่ในช่วงของการเตือนของทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานแทบจะทั้งภูมิภาคเลยขณะเดียวกันพื้นที่ภาคกลางนะคะนครสวรรค์อุทัยชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีและสระบุรีเฝ้าระวังกันไว้ด้วยในวันนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ